สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิววิธีการติดตั้งตัวกระจกลงบนหน้าจอของนาฬิกา Garmin Fenix 8 นะครับ
แล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับเป็นร้าน snpmarket นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับหรือว่าเลนส์มือ2นะครับสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน snpmarket นะครับหรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับอยากจะขายนะครับสามารถติดต่อทางร้าน snpmarket เข้าไปได้นะครับร้าน snpmarket เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือ 1 มือ2นะครับแล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือ2นะครับใครที่กำลังหานะครับสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน snpmarket ครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน One Shot Camera นะครับเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับตัวอะแดปเตอร์ต่างๆหรือว่าตัวไฟต่างๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน One Shot Camera นะครับจะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน One Shot Camera ด้วยครับ
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับตัวที่ผมจะเอามาติดในวันนี้นะจะเป็นตัว Fenix 8 47 มิลนะครับหน้าจอ AMOLED นะครับตัวนี้จะมีจอที่สีสันค่อนข้างสวยนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังหากระจกกันรอยนะเพื่อนๆลองดูที่ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆลองทักเข้าไปสั่งซื้อกระจกกันรอยกันได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิววิธีการติดตัวกระจกกันรอยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะมันทำไม่ยากนะครับคือเริ่มแรกสุดนะครับเพื่อนๆจะได้พวกอุปกรณ์มาก็จะเป็นในส่วนของกระจกกันรอยนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดต่างๆนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะที่เอาไว้แปะกันฝุ่นนะครับเริ่มแรกสุดนะให้เพื่อนๆทำความสะอาดตัวหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับโดยไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นเครื่องใหม่หรือเครื่องที่ใช้งานมาแล้วนะเพื่อนๆทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับโดยที่เขาจะให้ตัวสติกเกอร์ที่เป็นตัวนี้มานะเริ่มแรกสุดนะครับแผ่นแรกอาจจะเป็นตัวผ้าเปียกนะครับให้เพื่อนๆนำผ้าเปียกเนี่ยมาเช็ดตรงบริเวณจอให้เรียบร้อยนะแล้วต่อมานะครับเพื่อนๆตามด้วยตัวใบที่2นะครับเป็นผ้าแห้งนะผ้าแห้งนะครับเพื่อนๆก็เอามาเช็ดนะครับหลักๆนะครับเราจะเช็ดทำความสะอาดตัวหน้าจอเพื่อไม่ให้มีคราบสกปรกนะครับพอเพื่อนๆเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันยังมีฝุ่นหรือมีอะไรนะเพื่อนๆใช้ตัวสติกเกอร์ที่เขาให้มาตัวนี้นะครับแปะเพื่อเอาฝุ่นออกนะครับก็แตะๆแปะๆออกไปนะครับ แบบนี้นะพอเพื่อนๆแปะเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีกระจกมาให้นะครับแบบนี้เป็นกระจกนะครับกระจกตัวเนี้ยป้องกันการกระแทกได้ประมาณนึงนะแต่ถ้ากระแทกแรงๆเนี่ยตัวนาฬิกาอาจจะมีปัญหาได้นะครับคือในส่วนของการป้องกันกันรอยเนี่ยมันจะเป็นกันรอยขีดข่วนแบบทั่วๆไปนะครับไม่ใช่กระจกแบบที่ไม่ทำให้จอเราแตกนะโอเคเราเอาสติกเกอร์ตัวนี้นะครับที่เขาให้มาเนี่ยแปะอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นตัวช่วยไกด์นะเพราะว่าการที่เราจะแปะกระจกลงไปเนี่ยแล้วมันแปะมือมันจับไม่ได้นะครับเราใช้ตัวนี้ช่วยปึ๊บเราแปะอีกด้านหนึ่งนะครับของกระจกแล้วเราก็ลอกด้านนี้ออกนะครับพยายามอย่าให้นิ้วไปโดนตัวที่ลอกออกนะเนี่ยพอเราลอกออกแล้วนะครับเราใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยในการวางนะครับแล้วเราก็เล็งให้ดีนะครับแล้วก็วางลงไปเลยเนี่ยครับพอเพื่อนๆเล็งดีแล้วนะครับเพื่อนๆวางลงไป ตัวกระจกมันจะทำการดูดติดกับตัวจอไปนะครับ ตัวกระจกไม่มีคราบกาวนะ เราสามารถที่จะแปะได้โดยไม่ทิ้งคราบกาวใดๆ แล้วก็เวลาที่เราจะลอกออกเราก็งัดออกมาได้เลยนะครับ มันจะงัดตรงนี้ขึ้นมาได้นะ เวลาที่แบบมันเสียหายหรือว่าต้องการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ก็ยังไงแล้วเพื่อนๆลองดูแล้วกันสำหรับตัวกระจกกันรอยของนาฬิกา Fenix 8 นะ แล้วก็อีกหลาย ๆ รุ่นเนี่ยทางร้านของที่ผมนำมารีวิวในวันนี้มีจำหน่ายนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้นะ เพื่อนๆลองเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกเต็มจอของ Garmin Fenix 8 นะครับ 47 มิลหน้าจอ AMOLED นะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ